สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ story ในโลกของลูกหนังครับ เล่าสู่ฟังแบบเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนนะครับ พี่เล่าให้น้อง น้องเล่าให้พี่ เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรพยายามส่งเข้ามา แล้วก็ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ ก็จะพยายามพยายามอ่ะไปค้นหาข้อมูลนู่นนี่นั่น เอามาเล่าสู่กันฟัง เพราะผมเชื่อว่าจริงๆเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมัน คือมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของผลการแข่งขัน หรือว่าต้องมาวิเคราะห์หลังเกมทำไมเล่นไม่ได้ทำไมเล่นไม่ดีอะไรประมาณนั้นครับ มันยังมี มันยังมีอีกหลายมุมอ่ะอืมอีกหลายมุมที่ที่มันน่าสนใจนะครับ หลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องของทีมชาติไปเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการเก็บตัวกำลังจะเปิดฤดูกาลใหม่ของระดับสโมสร ก็ต้องหันมา เช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ รักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็อ่ะเน้นข่าวทีมนั้นเยอะหน่อยแล้วกัน แล้วก็เชื่อว่าวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ แฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะตื่นตาตื่นใจ กับกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ ซึ่งได้รับสัญญาฉบับใหม่เป็นระยะยาวนะครับ เซ็นกัน ห้า ปีครับ ถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ชื่อของเด็กคนนั้นก็คือมาเตอุส มูเซลอฟสกี้ครับ ลิเวอร์พูลเรียกตัวมาทดสอบฝีเท้าประมาณสัปดาห์นึงแล้วก็จับเซ็นเลยครับเป็นนักเตะในชุดเยาวชนเรียบร้อย นะครับ ซึ่งตัวเลขที่เขาเล่นให้กับ เอส เอ็ม เอส Lodge นะครับสโมสรที่บ้านเกิดของเขาเนี่ย ยิงไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประตูนะฮะจาก แปดสิบแปด เกม ไม่ผิดนะครับ ตัวเลขไม่ผิดนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประตูครับจาก แปดสิบแปด เกม วาบแรกเนี่ยได้ยินมาโอ้โหยังงงๆนะครับว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงได้รับการชื่นชมเยอะเหลือเกินนะครับพยายามจะเก็บข้อมูลที่พอจะทราบแล้วกันนะฮะแล้วก็ส่งต่อไปแล้วกันนะฮะแต่คงไม่ใช่บอกโอ้โหเป็นข้อมูลแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะครับคร่าวๆแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไป ไปค้นกันต่อ <laughs> ไปอ่านกันต่อแล้วกันนะครับ ถ้าถามผมเนี่ยเอาตัวผมไปที่ตั้งนะ ผมจำได้ว่า คือได้ยินชื่อเด็กคนนี้ครั้งแรกเนี่ยประมาณปี สองพันสิบหก ครับ ตอนนั้นเนี่ย คนที่ออกมาพูดถึงชื่อนี้เนี่ยคือสบิกนิวโบเนียกครับสบิกนิวโบเนียกเนี่ยเป็นอดีตกองหน้าทีมชาติโปแลนด์ในระดับตำนานเลยครับยุค แปดสิบ ต้น แปดสิบ เนี่ยยุคนั้นโปแลนด์ โดดเด่นมากครับ ซึ่งโบเนียกเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ไปเล่นให้กับยูเวนตุสด้วยนะครับได้รับเสียงตอบรับเยอะแยะมากมายยุคนั้นโปแลนด์ก็ต้น แปดสิบ ก็นอกจากโบเนียกก็มีใครล่ะเคกรอสลาโตอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งนะฮะที่ที่พอจำได้นะครับ โบเนียกเนี่ยนะครับทวีตขึ้นมา บนช่องทางส่วนตัวของตัวเองนะครับบอกว่า จำชื่อเด็กคนนี้ไว้ให้ดี มาเตอุสซ์ มูเซลอฟสกี้นะครับ เขาเข้าไปดูในเกมที่ทีมชาติโปแลนด์ชุด ยู สิบสี่ ปีนะครับ ชุด ยู สิบสี่ ปีนะครับลงสนามเจอกับทีมชาติลิทัวเนียครับในปี สองพันสิบหก แล้วก็ส่งข้อความแบบนี้ขึ้นมา นั่นแหละครับนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมจำได้ว่ามันคลับคล้ายคลับคลาว่ามันมีชื่อเด็กคนนี้โผล่เข้ามาอยู่ในหัวหลังจากนั้นก็ปล่อยผ่านครับก็แค่ไม่ได้ ไม่ได้โอ้หยิบจับมา ค้นหาข้อมูลอะไรขนาดนั้น แล้วเวลามันก็ผ่านไปครับ จน มูซิลอฟสกี้เนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นมาครับสโมสรที่เขาเล่นในโปแลนด์ก็คือชื่อว่า เอส เอ็ม เอส Lodz นะครับ แล้วก็เล่นยาวเลยครับติดทีมชาติ ชุดเยาวชนต่างๆเติบโตขึ้นมา แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งครับมันมี soccer camp นะครับเป็นอีเวนต์ในการแบบรวบรวมบรรดานักเตะเยาวชนจากทั่วยุโรปเนี่ยนะครับมาแข่งขันกันมาเก็บตัวกันที่เมืองบริสตอลครับที่อังกฤษ จุดนั้นแหละครับที่มันทำให้ชื่อของ มูซิลอฟสกี้เริ่มกระจาย เพราะว่าแมวมองมันมาอยู่เต็มอยู่แล้วครับมันเป็น soccer camp ที่ทุกคนพยายามมาแล้วเพื่อจะมองหา เพชรสักเม็ดหนึ่งแล้วก็กลับเอาไปเจียระไนต่างๆแล้ว มูซิลอฟสกี้โดดเด่นมากครับ เริ่มมีหลายๆทีม เข้ามาสนใจครับอาร์เซนอลอายักซ์อัมสเตอร์ดัมแอร์เบไลป์ซิกนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลครับเป็นหนึ่งในนั้น การต่อสู้แย่งชิงเจรจาต่างๆดุเดือดมากครับสุดท้ายเนี่ยมันมาประสบผลก็คือซัมเมอร์ที่แล้วครับ ลิเวอร์พูลเรียกตัวมาทดสอบฝีเท้าประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วก็จับเซ็นเลยครับเป็นนักเตะในชุดเยาวชนเรียบร้อย นะครับซึ่งตัวเลขที่เขาเล่นให้กับ เอส เอ็ม เอส Lodz นะครับสโมสรที่บ้านเกิดของเขาเนี่ย ยิงไปหนึ่งร้อยสามสิบสามประตูนะฮะ จากแปดสิบแปดเกม ไม่ผิดนะครับตัวเลขไม่ผิดนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสามประตูครับจากแปดสิบแปดเกมโหดมากครับ โหดมาก แล้วพอย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลปุ๊บนะครับ เป็นครั้งแรกที่เขาย้ายถิ่นฐานนะฮะ ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษเลยทุกอย่างมันใหม่หมดเลย สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วมากๆครับกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลในชุด ยู สิบแปด ปีครับ เล่นตัวหลักใน เอฟ เอ Youth Cup มาโดยตลอดครับจนพาทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งก็ไปแพ้ต่อแอสตันวิลล่านั่นแหละนะฮะ แต่ที่มัน ทำให้ทุกคนจดจำมากที่สุดเนี่ย ก็คือประตูที่เขายิงใส่นิวคาสเซิลครับในเกมลีกนะครับชุด ยู สิบแปด ปีนะครับเกมลีก โซโล่จากกลางสนามเลยครับเลี้ยงปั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 งแล้วก็จบด้วยการยิงด้วยเท้าซ้ายตุ้มเข้าไป หลังจากเกมนั้นแหละครับไอ้คำว่า Polish Messi เริ่ม เริ่มมีคนพูดถึงเยอะขึ้นเปรียบเทียบโอ้โหนี่คือเมสซี่แห่งโปแลนด์อะไรประมาณนั้น แต่ว่าถ้าถามคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยนะครับคนที่อยู่ในในทีมแคมป์ฝึกซ้อมที่เมลวูดนะครับที่ แอส อาร์ Training นะครับ เขาบอกว่า มูเซียลอฟสกี้มี บางส่วนบางมุมที่คล้ายๆกับ เอเดนอาซาร์มากกว่า ท่วงท่าการเลี้ยงต่างๆอะไรประมาณนั้น มันก็เป็นมุมเล็กๆครับ ที่เอามาหยิบยกไว้เป็นบนหน้าปก เพราะว่าชื่อของอาซาชื่อของเมสซี่เนี่ย มันขายได้อันนี้ว่าตามตรงนะครับก็พยายามโยงไปตรงนั้นแต่จริงๆแล้วมันเป็นการเปรียบเทียบแบบ ไม่ใช่ว่าเชิงแบบจริงจังขนาดนั้นนะฮะ แค่โอเคเฮ้ยมันดูคล้ายคลึงมันดูวี่แววที่พอจะเติบโตไปแบบนั้นได้ หลังจากยิงประตูเกมนั้นนะครับที่เจอนิวคาสเซิลที่ลูกลูกเลี้ยงเดี่ยว จากครึ่งสนามมานะครับ มูซิลอฟสกี้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าผมแค่ เลี้ยงผ่านคนแรกแล้วก็พยายามต่อไปครับก็เลยแค่ลองดู แต่ว่าด้วยสไตล์การเล่นเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วครับเขาชอบที่จะพาบอลเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้นะครับซึ่งแน่นอนครับคนที่เป็นแบบอย่างหรือเป็นไอดอลก็คือลิโอเนลเมสซี่ครับ มูซิลอฟสกี้บอกดูเมสซี่แทบทุกวันเติบโตมากับการเล่นฟุตบอลของลิโอเนลเมสซี่ แล้วก็อยากจะเป็นแบบนี้อยากจะเติบโตไม่รู้จะได้ใกล้เคียงขนาดไหนแต่ว่านั่นคือเป้าหมายที่เขาวางไว้ นะ ส่วนอีกคนที่ออกมาชื่นชมนะครับก็คือมาร์คบริดวิลกิสันครับคนนี้เป็นโค้ชในชุด ยู สิบแปด ปี นะฮะ เขาให้เครดิตอันดับแรกเลยครับคือเรื่องของการปรับตัว กับเด็กอายุแบบตอนปีที่แล้วนะครับที่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยสิบหกย่างสิบเจ็ดครับ ทุกอย่างใหม่หมดครับ อาหารภาษา สิ่งแวดล้อมสภาพอากาศเพื่อนร่วมทีมวัฒนธรรม ใหม่หมดเลยครับ มันต้องแข็งแกร่งประมาณหนึ่งครับกับเด็กวัยรุ่นเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งที่ โยกย้ายถิ่นฐานมามาอยู่อีกประเทศที่เขา ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะครับ แล้วทุกอย่างมันใหม่หมดเลย แต่วิลสันบอกโอ้โห ปรับตัวเร็วมากครับ แล้ว สิ่งที่เขาชอบก็คือกระตือรือร้นมาก คือกระหายมากอยากอยากจะดีขึ้นอยากจะเป็นนักเตะที่ดีขึ้นจากวันนี้อยากจะพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมไปเรื่อย แล้วเพียงแค่ช่วงแรกๆครับทุกคนก็เห็นครับว่า โอ้โห มันเลี้ยงบอลติดเท้าจังวะ มัน พาบอลทะลุทะลวงข้อเท้าเร็วมากสปีดต้นเร็วมากความคล่องแคล่วความปราดเปรียวอะไรพวกนี้นะครับดีมากๆก็กลายเป็นตัวหลักของทีม ซึ่งวิลกินสันบอกทุกคน happy มากครับกับพัฒนาการของมูเซลอฟสกี้ในรอบ หนึ่งปีที่ผ่านมา บทสรุปซีซั่นนะครับ หนึ่งซีซั่นที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลในชุด ยู สิบแปด ปีนะครับ ลงเล่นไป ยี่สิบห้า นัด ยิง สิบสอง ประตู สาม แอสซิสต์รวมทุกรายการครับ แล้วประตูที่เขายิงนิวคาสเซิลนะครับ ที่โซโล่เดียวจากกลางสนามเนี่ย เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับตอนนั้นนะฮะถูกโหวตให้เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสร เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ครับที่ ประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรเนี่ยไม่ได้มาจากทีมชุดใหญ่ ตอนปี สองพันสิบสาม เนี่ย คนที่ได้รับรางวัลก็คืออดัมมอร์แกนครับ อดีต นักเตะดาวรุ่งชื่อดังของลิเวอร์พูลอีกคนตอนนี้ไปอยู่ไหนไม่รู้แล้ว <laughs> ค่อยไปหาค้นดูเองแล้วกันนะครับ นั่นแหละครับ แล้วจนกระทั่งจบซีซั่นไอ้ประตูที่เขายิงนิวคาสเซิลเนี่ยก็กลายเป็นประตูยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของทีมชุด ยู สิบแปด ปีครับ ไม่มีคู่แข่งเลยครับ โดดเด่นมากๆคราวนี้เราลองมาคุยเพิ่มเติมครับว่า สไตล์การเล่นเป็นแบบไหน อ่าอย่างที่บอกครับว่าสตาฟโค้ชอาจจะเห็นว่าเฮ้ยท่วงท่าลีลาคล้ายๆเอเดนอาซา แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยชื่นชอบเลโอเนลเมสซี่ครับ แต่ถ้ามันเจาะลึกไปอีกนะครับอ่าอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ ข้อเท้าเร็วมากครับ มีความสปีดต้นดีมีความปราดเปรียวคล่องแคล่วเลี้ยงบอลดีเลี้ยงกินตัวเลี้ยงเจาะทุลุทะลวงอะไรประมาณนี้ นะฮะฉลาดนะครับแล้วก็จังหวะจบสกอร์จังหวะการวางเท้าทั้งขวาทั้งซ้าย แทบจะเท่ากันเลยครับทำได้ดีมากแต่หนึ่งในคุณสมบัติที่ อยู่ไปปลายครับแต่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมาก เขาใช้คำว่า balance ครับ balance ก็คือการรักษาสมดุลของร่างกายมันสำคัญกับบรรดานักเตะตัวรุกประมาณนี้ครับที่มักจะ ครองบอลอยู่กับตัวแล้วก็พาบอลไปข้างหน้าเลี้ยงบอลหลบนู่นนี่นั่นหลบคู่แข่งก็ว่านไป เพราะอะไรเพราะคุณจะต้อง ฝ่าดงเท้าของคู่แข่งแน่ๆครับคุณจะต้องโดนเตะสกัดคุณจะต้องโดนเสียบคุณจะต้องโดนดึงกระชากนู่นนี่นะ ซึ่งไอ้คำว่า balance เนี่ยนะครับ มันจะสำคัญตรงนี้ ถ้าคุณมีการทรงตัวที่ดีรักษาสมดุลของร่างกายได้ดีนะครับมันก็จะล้มยากหน่อย แล้วก็จะทำให้คุณนั้นตะลุยต่อไปได้ พูดง่ายๆคือการเอาตัวรอดจากการปะทะของคู่แข่งนะครับ กระโดดหลบโดนเตะไม่ล้ม ยื้อยุด ยังไงก็ไม่ล้มอ่ะนั่นแหละครับมันจะทำให้คุณพาบอลไปข้างหน้าได้ โหตรงนี้สำคัญ ถ้าจะเป็นนักเตะสไตล์นี้นะ จะเป็นนักเตะสไตล์นี้ การรักษาสมดุลของร่างกายสำคัญมากครับมันจะวัดกันตรงนี้แหละครับ คือการเลี้ยงหลบการมีเทคนิคทักษะต่างๆสับขาหลอกอะไรประมาณนั้นน่ะ คือ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่มันจะมีสักกี่คนครับที่เอาตัวรอดแล้วพาตัวเองไปอยู่ในจุดอย่างที่เมสซี่เคยทำได้ ถ้าเราอยากจะบอกว่ามันเปรียบเทียบกับเมสซี่ตรงจุดไหน ที่มูซิลอฟสกี้ มีโอกาสไปถึงได้ผมว่าตรงนี้แหละครับไอการรักษาสมดุลของร่างกาย แต่ยังไงก็ไม่ล้มนี่แหละนะฮะเอาตัวรอดให้ได้ ในการโจมตีของคู่แข่งแล้วคุณก็จะได้เล่นฟุตบอลอย่างที่คุณอยากจะเล่นนะครับ ยืนตำแหน่งไหนหลักๆคือเป็นปีกครับเป็นตัวริมเส้นครับแต่สามารถยืดหยุ่นได้ครับเล่นในตำแหน่งตัวรุกได้ทั้งหมดนะครับรวมถึงเป็นกองหน้าตัวต่ำหรือเป็นจอมทัพเบอร์สิบก็ทำได้ และคำถามสุดท้ายก็คือ เราคาดหวังอะไรจากเด็กคนนี้ได้บ้าง วันนี้เขาเซ็นสัญญานะครับสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิตของเขาเนี่ยกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะ สัญญามีห้าปีถึงปีสองพันยี่สิบหก ในวัยสิบเจ็ดปีกับอีกเก้าเดือนครับ เส้นทางยังอีกยาวไกลมากๆครับ ถ้า ถูกพูดถึงว่าเป็น new เอเดนอาซาเล่นเหมือนอาซาเลยครับหรือเป็นโปแลนด์เมสซี่เมสซี่แห่งโปแลนด์อะไร มันมีนักเตะอีกเป็นร้อยคนครับที่ถูกพูดแบบนี้ เป็น new คนนั้นเป็น new คนนี้เป็นคนนั้นคนใหม่คนนี้คนใหม่อะไรประมาณนั้น แต่กว่าที่จะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้เนี่ย มันยังมีด่านทดสอบอีกเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางเป้าหมายสั้นๆนะฮะ จากชุด ยู สิบแปด ซีซั่นนี้ มูซิลอฟสกี้จะเป็นตัวหลักในชุด ยู ยี่สิบสาม แน่ๆครับ แล้วผลงานของเขานั่นแหละครับจะเป็นตัวบ่งบอกทิศทางในชีวิตการเล่นของเขาเอง ช่วงเวลาตรงนี้การเก็บตัวอยู่ที่ออสเตรีย เขาเป็นหนึ่งในนักเตะเยาวชนที่ถูกเรียกไปเก็บตัวด้วยครับโอกาสอันดีมากครับ แล้วคาดว่าน่าจะมีโอกาส ในการอุ่นเครื่องนะครับซึ่งจะเริ่มในช่วงสัปดาห์หน้านี้แหละนะฮะผม จำไม่ได้เหมือนกันว่าเจอทีมอะไรบ้างแต่มีรู้สึกจะมีสตุตการ์ดมีอะไรประมาณนี้ครับ ทีมในในออสเตรียแล้วก็ทีมในเยอรมนีนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับในเกมอุ่นเครื่องช่วง pre-season นี้กันว่ามูซิลอฟสกี้จะสร้างความน่าประทับใจได้ขนาดไหนแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไปโยนความกดดันอะไรให้เด็กมากเกินไปครับ รู้ครับว่าเด็กคนนี้น่าจะมีความมั่นใจตัวเองพอสมควร แต่อยากให้เด็กคนนี้เติบโต ตามขั้นตามตอน สุดท้ายขึ้นอยู่กับการประเมินผลครับ ถ้าเขาทำได้อย่างเต็มที่แล้วแล้วมันเพียงพอต่อการดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ มันก็ที่กลับมาที่คำเดิมนะครับ ถ้าคุณเก่งพอคุณก็แก่พอครับถ้าคุณมีคุณภาพมากพอไม่มีใครถามหรอกครับว่าคุณอายุเท่าไหร่ หวังว่ามาเตอุส มูซิลอฟสกี้จะไปถึงตรงจุดนั้นแล้วกันนะฮะรอลุ้นรอเชียร์นะครับ อ่ะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับกับเด็กโปแลนด์คนนี้ครับเมสซี่แห่งโปแลนด์นะฮะหรือจะเป็นเอเดนอาซาร์คนใหม่ก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับว่าว่าคิดยังไงบ้างกับเด็กคนนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกครั้งเหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากๆครับกำลังจะเข้าใกล้หลักแสน sub แล้วใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ